ประกาศความยิ่งใหญ่กับสุดยอด 2 รางวัล ธุรกิจและผลิตภัณฑ์ดีเด่นแห่งปี 2558 หรือ Best Biz and Product Award 2015 ของซุปเปอร์กรีนคุณเขียวแคปซูลนาโนเอ็กซ์ตร้าซึ่งงานนี้จัดโดยสภาเครือข่ายสถาบันส่งเสริมพัฒนาธุรกิจและเศรษฐกิจแห่งประเทศไทย ณ ศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ เพื่อเป็นการยกย่องสนับสนุนความสามารถในการดำเนินธุรกิจและผลิตภัณฑ์ต่างๆ และเป็นการสนับสนุนสินค้าผลิตภัณฑ์ตลอดจนบริการของไทยสู่ความเป็นสากลมากขึ้น ครั้งนี้ประธานบีมคุณ Sheravit Jirachaiboon ประธานกรรมการบริหารบริษัท Yes We Can Do Enterprise จำกัด ได้รับรางวัลในสาขาผลิตภัณฑ์ดีเด่น
ก็รู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมากครับ เพราะว่าเราได้ช่วยเหลือเกษตรกร ให้พ้นหนี้พ้นสินนะครับ มีรายได้มากขึ้น แล้วก็มีส่วนช่วยเหลือประเทศชาตินะครับ ให้รุ่งเรืองในด้านเกษตรกรนะครับ เกษตรกรรม ให้มีผลผลิตดีขึ้นดีขึ้น แล้วก็คนที่ค้าขายกับเราก็รวยมากขึ้นมากขึ้นครับ เพราะว่าแบรนด์ของเราเนี่ยมันสะดวกสบาย เพราะสามารถพกพาไปไหนได้ทุกที่นะครับ เราจะก้าวสู่อาเซียนแน่นอน แต่ว่าวันนี้เราต้องทำให้เต็มผืนแผ่นดินไทยก่อนนะครับ และก้าวสู่ประเทศอาเซียนต่อไปครับ ตอนนี้เนี่ยมีของเลียนแบบเยอะแยะมากมายนะครับ ของแท้ของเราต้องมีรูปของเราสกรีนหลังฟอยล์นะครับ แล้วก็แก้ข่าวนิดนึงนะครับ ว่าที่ตำรวจปคบเข้าไปจับของเราเป็นของปลอมอะไรไม่ใช่นะครับ เพราะว่า ตำรวจปคบเนี่ย ได้รับแจ้งจาก เขาเรียก คู่แข่งนะครับ เข้าไปตรวจสอบ แต่ปรากฏว่าของเราแค่ฉลากแค่นั้นเองครับ ของเราเป็น สารปรับปรุงดินนะครับ เป็นสารปรับปรุงดินนะครับ ที่ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างครับ
และรองประธานเมย์คุณวลัยพันธ์จิละชัยบูรณ์รองประธานกรรมการบริหารและฝ่ายสมาชิก บริษัท Yes We Can Do Enterprise จำกัด ได้รับรางวัลในสาขาธุรกิจดีเด่น
ค่ะรู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันสมกับที่เราเหนื่อยนะคะ ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจมา 4 ปีนะคะ ก็อยากจะขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่เรามีวันนี้ได้ก็เพราะทุกคนนะคะ ทุกคนมีส่วนในทำให้บริษัทเราเติบโตขึ้นนะคะ แล้วเราก็มั่นใจว่าจะพัฒนาสิ่งตรงนี้ให้ก้าวเดินต่อไปแล้วก็มั่นคงด้วยอะค่ะเพราะว่าสินค้าเราด้วยนวัตกรรมนะคะ ที่ว่า1แคปซูลของเราเนี่ยสามารถพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกนะคะ เราสามารถที่จะ พกเดินทางไปสู่อาเซียนสู่ สิ่งดีๆให้ทั่วโลกได้รับรู้สินค้าว่าบ้านเรายังมีสิ่งดีๆให้ทั่วโลกได้ใช้กันนะคะ อยากจะฝากถึงเกษตรกรทุกท่านนะคะว่าอยากให้ลองทดลองใช้แล้วก็เปิดใจใช้สินค้าเราด้วยนะคะว่าสินค้าเรามีหนังสือรองรับจากเซ็นทรัลแลบนะคะว่าปลอดสารพิษสารเคมีแน่นอนนะคะเป็นผลวิจัยอยากจะนำให้ท่านมั่นใจอะค่ะนะคะว่าเกษตรกรเราปลดหนี้ปลดสินแน่นอนแล้วก็ร่ำรวยกันทุกคนนะคะ
โดยมีเหล่าสมาชิกของซุปเปอร์กรีนคุณเขียวแคปซูลนาโนเอ็กซ์ตร้ามาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างอบอุ่น
ครับเป็นไงครับวันนี้ที่ทำคุณเขียวได้รับรางวัลไม่ว่าจะเป็นรางวัลธุรกิจดีเด่นและรางวัลผลิตภัณฑ์ดีเด่นประจำปี 2558 ครับพี่บีมครับพี่บีมก่อนแล้วกันครับผม
ก็มันเหนือคำบรรยายครับเพราะว่าต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองและเราพิสูจน์มาแล้ว4
ครับ ครับ
ปีว่าสินค้าของเรานั้นใช้ได้ผล
ครับ
แล้วก็เห็นผลชัดเจนครับ
ครับผมพี่เมย์บ้างครับผมวันนี้
ค่ะ
วันแห่งความสำเร็จครับ
ก็ ใช่รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะแล้วก็ยิ่งดีใจที่มีพี่น้องมาร่วมแสดงความดีใจกับเราด้วยนะคะ
ครับ ครับผมธงรบต่อไป
ค่ะ ค่ะ
AEC แล้วก็การสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องนะฮะชาวไทยทั่วประเทศ
ครับ
นะครับอีเขียวเม็ดเล็กๆของเราเนี่ยฮะที่สามารถใช้ได้จริงครับพี่บีมครับ
ใช่ใช่ครับเพราะได้รับการพิสูจน์มาแล้ว4
จ้ะ เนาะ
ปีครับ
จากผู้ใช้จริงเนาะ
ครับผม
จากผู้ใช้จริง
ผู้ใช้จริงที่พิสูจน์ให้เราพูดให้เรานะคะ
ครับผม
แต่ระวังของปลอมลอกเลียนแบบนะครับเพราะตอนนี้ระบาดมากเลยนะครับ
ครับ ครับ
ให้ระวังไว้นะครับ
ครับเอาละซุปเปอร์กรีนคุณเขียวแคปซูลนาโน
เยี่ยม
ซุปเปอร์กรีนคุณเขียวแคปซูลนาโน ซุปเปอร์กรีนคุณเขียวแคปซูลนาโน
เยี่ยมเยี่ยมจริงๆ
เยี่ยมจริงจริง